คือต้องเรียนก่อนว่ามาตรการพักหนี้ในอดีตเนี่ยมีการหลากหลาย scheme นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพักเฉพาะลูกค้า เอ็น พี แอล หรือพักเฉพาะวงเงินต้นต่างๆหรือว่าพักเฉพาะวงเงินแรกของแต่ละสัญญาซึ่งครั้งนี้ก็เป็นเฉพาะของครั้งนี้นะครับอย่างที่เรียนเลยว่าทางธกสได้รันข้อมูลทั้งหมดนะครับในการที่จะเตรียมเสนอคณะกรรมการในวันพรุ่งนี้เพื่อไปกระทรวงโดยหลักการก็อย่างที่เรียนนะครับว่าลูกหนี้ของธกสเนี่ยที่เรามีเป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยเรามีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สามจุดเก้า ล้านคนนะครับซึ่งตรงนี้ ตัว ตัว scheme ต่างๆที่จะมารับก็เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าภายใต้คำว่าลดภาระหรือแบ่งเบาภาระโดยรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะกำหนดเส้นวงเงินไว้ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่ามันก็มีกลุ่มที่เขามีศักยภาพอยู่แล้วกับกลุ่มที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากภาวะโควิดหรือว่าในเรื่องของภาวะผลกระทบทางด้านราคาพืชผลหรือทางด้านอากาศต่างๆก็ต้องเรียนว่า ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับเพราะว่าอยู่ในภาคการผลิตแล้วก็ได้รับผลกระทบทั้งในเรื่องของโควิดแล้วก็ในเรื่องของราคาพืชผลรวมถึงภัยแล้งภัยธรรมชาติต่างๆดังนั้นเนี่ยผมว่ามาตรการนี้เป็นเรื่องของมาตรการให้เวลานะครับเหมือนคนกับเพิ่งฟื้นไข้อ่ะจะให้ลุกขึ้นจากเตียงแล้ววิ่งเลยเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นการพักหนี้ก็คือเป็นเรื่องของการ นั่งพักสักหน่อยนึงนะครับแล้วการที่รัฐเข้ามาช่วยแล้วธกสก็ออกแบบในการที่จะช่วยทั้งในเรื่องของเกษตรกรในการที่จะฟื้นฟูศักยภาพได้นะครับ
การฟื้นฟูจะมีการ follow หรือว่าการติดตามประเมินรอบนี้ให้มันแตกต่างจากอดีตยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เรียนนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพเนี่ยครั้งนี้เราเสนอไปนะครับว่าผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีการ ลง เข้าสมัครนะครับแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยผ่านตัว Mobile Application ของธกสหรือว่า บี เอ เอ ซี Mobile นะครับแล้วก็ต้องมาโชว์ตัวในการที่จะทำ Loan Review ในขณะเข้าเพื่อที่ทางธกสเนี่ยจะดีไซน์หรือว่าออกแบบตัวแผนในการฟื้นฟูศักยภาพได้แล้วก็จะใช้ตัว Mobile Application นะครับในการที่จะ follow up หรือว่ามีการติดตามในมิติของการฟื้นฟูนะครับเพื่อให้ตรงจุดเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าถ้าเราพักเขาเฉยๆแล้วเราไม่ได้มีแพ็กเกจของการฟื้นฟูเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ยั่งยืนครับดังนั้นครั้งนี้ก็เป็นการที่มีแผนในเรื่องของการฟื้นฟูศักยภาพเข้าไปด้วยนะครับเราอาจจะทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าก็ตั้งเป้าไว้ว่าปีหนึ่งต้องทำให้ได้มากที่สุดนะครับก็อยู่ในหลักที่ว่าถ้าทั้งโครงการแล้วก็เป็นล้านคนแหละในการที่เราจะดำเนินการ